แกจะบอกว่าสตรีทฟู้ดเมียงดงก็คือหลากหลายเวอร์แล้วก็แบบทุกร้านคือแบบกินได้หมดอร่อยหมดน่า eat มากแก อืมอร่อยมันมีอย่างอื่นที่น่ากินด้วย อยากให้ไปเผาให้กินที่บ้าน ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะคราวที่แล้วนะคะที่นุ่นทำสตรีทฟู้ดเกาหลีก็คือได้เสียงตอบรับดีมากแต่คราวที่แล้วอะนุ่นไปที่ฮงแดใช่ป่ะตอนนี้นุ่นอยู่ที่เมียงดงนะคะซึ่งสตรีทฟู้ดมันเยอะกว่ามากแล้วอาหารที่แบบหลากหลายมากทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมากินสตรีทฟู้ดเกาหลี อี พี สอง โอเคก็ไปกันเลยจ้า ร้านแรกคราวที่เรากินไปเป็นสตรอเบอรี่รอบนี้ก็ต้องกินสิจ๊ะ
สตรอเบอรี่ แล้วลูกใหญ่มาก
องุ่นแต่บอกก่อนว่าถ้าไม่อร่อยฉันกินลูกเดียวนะที่เหลือ
ฉันกินเอง จบ ที่ไหนฉันกินเอง ไม่กินไม่ต้องกิน
ชอบมากน้ำตาลอะแต่ตัวแค่นี้น้ำตาลแป้งไขมันชอบมากเพราะเขามีที่ที่ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
ที่
จ่ายมา
ขาดตัวเดียว
ขาดตัวเดียว
อืม
กรอบนะ
กรอบนะองุ่นกรอบนะเนี่ย
น้ำตาล อร่อยแต่ที่ต้องชอบสตรอเบอรี่มากกว่าเพราะมันมีเปรี้ยวมาตัดอันนี้มันหวานไปหมดแล้วองุ่นมันหวานมาก อือหือ
อืมอ่ะในมือกันที่ถืออันไหนอร่อยชอบอันไหน
ผลไม้ว่าเขาอร่อยมากเลยอะอยู่ไทยไม่ค่อยชอบกินองุ่นนะแต่พอมาเดินหนาวๆเย็นๆองุ่นมันเย็นแบบไม่ต้องแช่อะมันรส
อร่อยมาก เหมือนกินเยลลี่
สดชื่น ร้านต่อมานะคะ Shrimp King น่ากินมาก
น่ากินมาก
ชอบเพลงมาก ไปเรื่อยดิอ่ะ พวกมึงอ่ะ
กดดันไงให้เขาแบบรู้สึกแบบทำเร็วแล้วก็ไปสักทีเถอะ
รีบๆไป
เขาก็จะมีให้สามอย่างนะคะมีชีสมีชีส chipotle นะคะแล้วก็จะมีเป็น hot chili นะมีให้เลือกสามซอส ใช้ได้ด้วยแกเมื่อกี้เขาบอกสองไม้ไม้ละหกพันวอนนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ว้าวน่ากินมาก ผสมเลย hot sauce กับอร่อยชิม
ชิมซิชิม ยังไง
อืม อร่อย อร่อยมาก มาชีซอยอ มาชีซอยอ
อ่า
ข้างๆก็กินแข่งกับกู
ไม่แบ่งใครอยู่แล้ว
เขาย่างมาหอมมากเขาย่างเนยอ่ะเป็นเนยจืดนะกุ้งกรอบมากแกอร่อยอ่ะ เน้นๆไป กินโชว์กล้อง อืม acting สุดๆ
ได้สินยังได้สินยัง
<laughs> อ้าว
กุ้งหอยเจอละ เหลือปูปลา
เขามีขนมปลาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะมีเพิ่มขึ้นมาคือไส้ชีสกับไส้นูเทลล่าเนาะแต่ถือว่าเราเคยกินแล้วเราไปเจาะร้านอื่นต่อว้าวไก่ทอดแก น่ากินมาก ไก่ทอดกับตกทอดนะคะ ว้าวนี่เราจะกินอันนี้ นี่มาละคนดูแลการเงินป่าพีก อ๋อเปล่าเอากระเป๋าฉันไปถือเฉยๆ เรามาชิมกันนะคะไก่ทอดคุณลุง ชิมต๊อกก่อน
เลย
คือต๊อกตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะอยากซื้อทุกคนมันแข็ง มันแข็งอ่ะมันเหนียวอ่ะคือเขาไม่ได้แบบใส่ไว้ในซุปแล้วแบบร้อนๆแล้วอุ่นตลอดนึกออกปะเขาจะวางตากไว้อย่างเงี้ยแล้วมันเหนียว นี่เราจะกินอันนี้ ไก่อร่อยเหมือนไก่ทอดหน้าโรงเรียนแต่แบบซอสหวานๆอ่ะ
อืม
เลี่ยนๆหน่อยแล้วเขาจะมีรสเหล้าด้วยนะทุกคนแบบซอสเขาอ่ะมันจะมีความเป็นเหล้าๆอ่ะ ไก่ทอดหน้าโรงเรียน อ๋อ อืมเหมือนบ้านเราเลยน้ำผลไม้ปั่นมีให้เลือกในแก้วเหมือนบ้านเราเลยแต่มีน้ำเมลอนสุดๆน้ำเมลอนแบบจริงจัง ฉันต้องลองอะไรที่ไม่มีในไทยน้ำเมลอน แก้วละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะชิมชิมอีสอีส อืมอร่อยเหมือนกินน้ำแบบเมลอนแคนตาลูปแบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ไหนทุ่มชิมดิ
อืม
อร่อยมาก อร่อยกว่าของตัวเอง เอาจริง
จบ อร่อย
เหมือนแตงไทยจบ
ก็เมลอนมันคือแตงไทย
หรอ
อืมทุกคนแตงไทยกับเมลอนมันอันเดียวกันปะอยากรู้
แตงร้านหรือเปล่า มั่วอะไรเหี้ย
มั่วละตอนเนี้ย
อยากรู้แกมีเก่าลัดด้วย
เยาวราชเข้า
เยาวราชข้าวหนึ่งแกะสดๆแล้วเขาแกะแล้วเขาเอาไปนึ่งด้วยอ่ะ น่ากินมากแก หูยของโปรด น่าอีสมากแก ว้ายซี่โครง
สองหมื่นห้าพัน
อืมสองหมื่นห้าพันพริก ว้าว
น่ากินอ่ะ
น่ากินสุดๆเพิ่งสังเกตว่าไม่ใช่แค่เนื้อที่น่ากินมันมีอย่างอื่นที่น่ากินด้วย อยากให้ไปเผาให้กินที่บ้าน เท่สุดๆพี่สันเก็บฟุตเนื้ออย่างขยันขันแข็ง หา
ของตัวเองอยู่นี่
อ้าว
น้ำเมลอนกูปะ
อ้าวก็เมื่อกี้มีใครฝากฝากไว้ในท้อง
แล้วสันนะฉันจะกินอะไรอะทีเนี้ย
ก็กินแต่เนื้อไม่ต้องกินน้ำ
อันเนี้ยคือซี่โครงเดี๋ยวเขาจะ
น่ากินสุด
ย่างให้นะคะแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยเขาก็มาผัด ต่อให้กินกระทะนี้
ๆกินมาก
ก็คือหนึ่งจานอ่ะเราจะได้ทั้งหมดนี้เลยเป็นเนื้อแล้วก็เป็นซี่โครง ลด สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่น
สองหมื่นห้าพัน Can you say ผมรักคุณผมรักคุณ ผมรักคุณไม่กล้าพูดเขิน
เมียด่าละ
เมียด่าเราอุ้ยน่ากินมากแก คำสมิดา น่ากินมากเลยแก
อืม
เหมาหมดร้านยังไหว
เออเห็นไหมล่ะ
กินไม่ไหวนะแต่อยากเหมา
เออ
อร่อยอะแกชอบผู้ชายทำอาหารอร่อย
เออเห็นไหมล่ะ
ผมรักคุณ
อ๋อ
นุ่มอร่อยแล้วซอสเกาหลีอันเนี้ยคือซอสที่เขากินกับเนื้ออยู่แล้วนะ ที่ห่อผักอ่ะ
อ๋อ
ใครมาเมียงดงแต่อย่ามาจีบคนทำนะของฉัน
แรงเกิน แรงเกินเมียเขาปะน่ะที่ยืนข้างๆน่ะ
พี่สาวค่ะ
รู้ได้ไง
ถามแล้วค่ะ
เฮ้ยแรงเกินแรงเกินถามด้วยนะ
อืมของโปรดฉันจ้าชีสย่าง
มึง
อร่อยมาก ราดนมข้นของโปรดเลยแหละโอ้ น่ากินมากของโปรดฉันชอบมาทุกครั้งต้องแบบหากินอันเนี้ยแต่ไม่กินต๊อกนะเอาออก
คือชีสเหรอ
อืม
อ๋อมันแซมแซมต๊อกเนียนเนียน
อืม
แต่ต๊อกเขาก็ดูยืดดีนะ
อืมให้ให้ผลชิมผลจะชอบ love มากเป็นชีสทอดราดนมอ่ะอร่อยสุดๆเอาต๊อกออกมาเดี๋ยวมันอิ่ม อร่อย อร่อย
ชีสอะ
ชีสมันอร่อยฉันชอบ I love โมจิเขามีหลายไส้มากแก มีไส้กีวีนะคะมีไส้มะม่วงมีไส้องุ่นมีไส้ลูกพีชแกลูกพีชเป็นลูกเลยเหรอมีไส้บลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีไส้แก้วมังกรแก มีไส้เมลอนน่ากินมากตัดภาพมาที่ร้านเนื้อ
ยังไม่ออกจากร้านเนื้อเลยอ่ะ
มีคนชอบจริงๆอ่ะ
อร่อย luxury มาก
เขาทำ packaging น่ารักอะแก
จริงเป็นถุงถุง
โมจิมะม่วงเกิดมาไม่เคยพบเคยเจออร่อยปะ
ยังไม่เจอมะม่วง
อ่ะ
อืมมะม่วงเลยอ่ะ
อ๋อ
อืมมะม่วงหุบอร่อย
จบ
คือมะม่วงบ้านเขาว่ามันจะมีกลิ่นแบบไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้อะมะม่วงรสอะไรอะ
มะม่วงอ่ะเออแกอันนี้ก็แปลกน้ำทับทิม
ประเทศเนี้ยเขากินทับทิมแบบเหมือนบำรุงผิวเลยอะ
หรอ
เขาทำเป็นคอลลาเจนทำเป็นอะไรแบบ
อามาฉันซื้อ
ไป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 
เออทำไมบ้านเราเขาไม่ขายเป็นถุงนี้บ้างเนาะทำซามิดา อ๋อแต่บ้านเรามันมีถุงเอกลักษณ์อะ signature
ถุงพลาสติก
ทับทิมจริงๆแบบไม่ปรุงแต่งอะทับทิม แล้วทับทิมอะมันไม่อร่อยอะมันจะเปรี้ยวๆแปลกๆงงๆฮะ
น้ำอะไรอ่ะ
ว้าวน่ากินมากกว่านี้ ว้าวว้ายน่ากินมาก
โอ้
อร่อยมากแกขนาดฉันอิ่มแล้วนะอร่อยแบบปลาหมึกโว้ยปลาหมึก
กรุบกรอบเลยเหรอ เออมันนุ่มนะ
อร่อย
อร่อยมาก
มันเลิศเกินนะ
อร่อยนุ่มสุด อื
feel มัชเมลโล่ได้ไหม
ม อืม
ประมาณนั้นเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ มันนุ่มแล้วมันเด้งแล้วมันไม่เหนียวเลยแบบเลยอ่ะอันเนี้ยฉันเคยกินแล้วไม้เดียวอ่ะแกกินแทนข้าวมื้อหนึ่งเลยใหญ่มากอันเนี้ยคือสร้างรายได้สร้างอาชีพมาก โกโกวา แกมันฝรั่งแบบเป็นลูก กินไม่ไหวหรอกอิ่มจะอ้วกละ อันนี้ก็น่ากินเป็นแบบเนื้อซอสหม่าล่าอ๋อเป็นแลม เป็นแกะนะคะ แกจะบอกว่าสตรีทฟู้ดเมียงดงก็คือหลากหลายเวอร์แล้วก็แบบทุกร้านคือแบบกินได้หมดอร่อยหมดแต่ว่าตอนเนี้ยตึงไปหมดละแกฉันกินไม่ไหวละโอเคคลิปนี้ก็ลาไปจ้าด้วยสตรีทฟู้ดเกาหลี อี พี สองนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาบอกนุ่นด้วยนะคะว่าเมนูไหนที่แบบน่ากินที่สุดนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอยากให้ Nobluk ไปเที่ยวไหนในเกาหลีอีกก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายดิเฮ้ยพี่ชาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแบบผู้ชายดิ
บายฮะ
แต่เดินแอนนม
บายฮาที่ฝนบันทึกเอาไว้ว่าตายังไม่หาย
บายฮะ
เออ